อ่ะส่วนเรื่องของเมื่อคืนนี้โอ้โห
โอ้
ต้องบอกว่าถ้าใครได้ดูพระจันทร์แดง มันเดือดมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะคือเราจะเห็นฉากที่โตโน่หรือว่าหมอศมาเนี่ยนะคะเขาแปลงร่างเป็นเสือพญาคุณผู้ชม
นี่นี่
แล้วแปลงตอนกลางวันเคยเห็นไหมที่ผ่านมาไม่มีเลยนะจ๊ะทุกทีจะต้องแบบพระจันทร์แดงตอนกลางคืนทำพิธีหรือว่ามีเหตุร้ายอะไรต่างๆ
นั่นน่ะสิ ครับ
ถึงจะแปลงร่างแต่นี่คือต่อหน้าทุกคนมีคนจับอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
แปลงด้วยตัวเองด้วย
ใช่ แล้วที่สำคัญก็ต่อหน้า คือคนแบบเยอะแยะอะเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรัก
นี่ครับ
ก็คือแบบครูปริชาติอะ
ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมฉากนี้แต่จะบอกนะว่าที่เราพูดถึงเนี่ยเรามีภาพเบื้องหลังต้องบอกเลยว่าเป็นฉากฉากนี้ของโตโน่มาให้ดูมันเป็นความเท่
ครับ
ความคูลแต่ว่าแลกมาด้วยแบบใส่พลังเต็มมากคุณผู้ชมถึงขั้นที่เขาเกือบจะเป็นลมอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพนี้พร้อมๆกันค่ะในเมาส์หลังเลน
เมาส์หลังเลน
พูดได้จริงเหรอ
สร้างความประหลาดใจให้กับชาวห้วยดอกแดงมากๆเลยละค่ะ เมื่อจู่ๆเสือพญาก็ปรากฏตัวในตอนกลางวัน แถมเป็นการปรากฏตัวโดยที่ชาวบ้านยังไม่ได้ทำพิธีอีกด้วย เพื่อออกมาช่วยหัวหน้าศักดิ์สิทธิ์ที่รับบทโดยอักอัครรัตน์ซึ่งฉากนี้ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งฉากบูแอคชั่นสนั่นจอของพระจันทร์แดงเลยละค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมล่ะคะว่าเบื้องหลังการได้ทำฉากนี้เนี่ยเหล่านักแสดงต่างต้องซักซ้อมคิวบูกับพี่ๆทีม stunt กันหนักมากๆ โดยเฉพาะกับหนุ่มโตโน่เพราะนอกจากจะต้องบูออกมาให้สมจริงแล้วว่ายังต้องทำการ makeup หน้าเล็บให้กลายเป็นเสือในร่างคนซะก่อน แต่ดูท่าทางว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับโตโน่เลยเนาะ
มันจะมีแบบ หลายระดับครับ มีคนเป็นปกติเลย แล้วก็เริ่มเป็นตาเปลี่ยนสีเล็บขนเริ่ม ออกตามคอตามอะไรครับ ก่อนจะกลายเป็นเสือ ผมมาใส่คอนแทคเลนส์เป็นเพราะเรื่องนี้แหละ ดีใจครับ
พอถึงเวลาต้องบูเนี่ยเรียกว่าเป็นบททดสอบที่ท้าทายของพระเอกเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าโตโน่ต้องโหนสลิงลงมา แถมยังต้องโชว์ลีลาบูกลางอากาศ บอกเลยว่ากว่าจะได้ฉากนี้เนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ
แล้วก็พลิกกลับมาแต่ว่าของจริงจะมีพี่เขา ใช่ครับวิ่งเข้ามาเปลี่ยนครับผม
ไม่ใช่แค่ท่าแอคชั่นที่จะต้องเป๊ะเท่านั้นนะคะ แต่ inner ข้างในอ่ะก็ต้องเต็มด้วย เรียกว่าพลังโตโน่มาเต็มสุดๆเลยค่ะ
Action!
ได้ได้ได้ ได้ได้
อย่าดมอย่าลมอย่าหม่องต้องเข้าแล้วล่ะค่ะเพราะบูหนักขนาดเนี้ยเชื่อหมดใจเลยว่าโตโน่เขาทุ่มเททุ่มทุนแล้วก็ทุ่มสุดตัวให้กับเสือพญาจริงๆเพราะฉะนั้นไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยนะคะกับละครพระจันทร์แดงทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดแห่งนี้ค่ะ
ว้า
โอ้ยอะไร
วอยากอยากแปลงบ้างไง
<laughs> เออกำลังจะตบมือให้โตโน่ตกใจเลย
โอ้อยากจะมีโอ้โห โอ้โหเต็มที่จริงๆนะ
คุณเส้นคอเขาขึ้นเขาแบบเส้นเลือดปูดคือโอ้โหมาเต็มเมื่อกี้คือเจ็บคอด้วยนะ
ใช่ ฮะ เจ็บคอสิ
เพราะว่าเขาไปทั้งตัวคือใส่อารมณ์แบบเต็มที่อ่ะโหทุ่มเทมากจริงเข้าใจแล้วทำไมถึงเหนื่อยจนแทบเป็นลมอ่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามให้กำลังใจโตโน่ด้วยนะครับแต่ต้องรอถึงอาทิตย์หน้าเลยนะครับอาทิตย์หน้านี่เข้มข้นมากนะฮะเพราะว่าหมอศมาเนี่ยเขาต้องปล่อยมือปริชาติ
ใช่ ปล่อยจริงๆครั้งนี้เรียกว่าปล่อยจริงๆถึงแม้ที่
ปล่อยจริงๆ
ขอให้นนท์ได้อยู่ใกล้ๆปา
ผ่านมาจะมีการที่แบบบอกเลิกกันไปก็แล้วแต่
คอยดูแลปาแทนหมอสมาได้
ครับ
ใจมันรักแบบยังรักอะคุณยังไงมัน
ไหมครับถ้าผู้หญิงเขายินดีเขาก็จะใส่แหวน
เออ
ก็ยังเป็นห่วงอยากปกป้องอยู่ดี
วงนี้มาร่วมพิธีสู่ขวัญของผู้ชาย
แต่ครั้งนี้ปล่อยจริงๆในที่นี้คือถึงขั้นว่าขอร้องให้ม้าจุฑาวุฒิหรือว่านนทา
สมาจะกลายเป็นเสือพญาทุก
ไป
ฮะ
ครั้งที่มีพระจันทร์แดงถ้าปารับได้เราจะกลับมาคบกันได้ไหม
ทำยังไงก็ได้ให้ครูปริชาติเนี่ยรักนนทาสักทีจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับหมอศมาแล้ว
ใช่ครับ เพราะหมอศมาเขารู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่กับเขาต่อไปเนี่ย
ในนี้มันน่าจะมีข้อมูลบางอย่างที่จะทำให้เราสาวไปถึงตัวไอเสือชาได้อยู่ถ้าครูปาเข้าใจ
กลัวว่าคนที่เขารักเนี่ยจะเป็นอันตรายคุณ
เนี่ย
เสือพญา
นะเพราะถ้าเกิดเขาอยู่ดีโผล่มาเป็นโอ้โหเสือพญาเนี่ยกลัวทำร้ายคนรักตัวเองไง
ผมอยากให้ครูปาเข้าใจหมอสมาด้วย
ใช่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แล้วนะพระจันทร์แดงครั้งหน้าก็คือวันจันทร์
เออ ครับ
สองทุ่มยี่สิบนาทีติดตามให้ได้ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ใช่แล้วครับฝากเป็นกำลังใจให้กับโตโน่แล้วก็ลิชชี่ด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ